มณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ถือกำเนิดมาจากกรมบัญชาการทหารบกมณฑลนครสวรรค์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ให้จัดทหารไปประจำมณฑลภาคเหนือสืบเนื่องจากการส่งกำลังทหารไปปราบกบฏเงี้ยวที่เมืองแพร่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ทรงมีพระราชดำริว่าจำเป็นจะต้องมีกองทหารประจำอยู่ทางภาคเหนือเพื่อดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จกรมพระนริศรานุวัตรวงศ์เสนาบดีกระทรวงกลาโหมปรึกษาการปรับปรุงกิจการทหารกับกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชซึ่งดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบกเพื่อเตรียมวางแผนจัดตั้งกองทหารภาคเหนือขึ้นสำหรับที่ตั้งหน่วยทหารในมณฑลนครสวรรค์ทรงได้รับคำแนะนำจากสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพซึ่งได้ศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เคยใช้พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ตั้งเป็นค่ายรับศึกพม่าเมื่อคราวกอบกู้เอกราชปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ ที่ค่ายสันคูซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีเชิงเทินและสันคูสามด้านปรากฏหลักฐานเป็นร่องรอยอยู่ ซึ่งณที่แห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็ได้ทรงใช้เป็นที่ตั้งค่ายทหารตั้งรับกองทัพพม่าที่ยกเข้ามาทางทิศเหนือเมื่อครั้งสงครามเก้าทัพโดยได้เสด็จมาประทับวางแผนบัญชาการรบณที่ค่ายสันคูแห่งนี้อีกด้วยในการกำหนดที่ตั้งค่ายทหารแห่งนี้จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชได้เป็นผู้ทรงเลือกพื้นที่โดยจะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาติดกับเขตของที่ว่าการมณฑลนครสวรรค์โดยมีพันเอกหม่อมเจ้าคำรบปราโมทเป็นผู้บัญชาการท่านแรกนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นปีแห่งการจัดตั้งมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด โดยใช้นามหน่วยว่ากรมบัญชาการทหารบกนครสวรรค์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึง สองพันสี่ ร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหน่วยทหารต่างๆของประเทศโดยกรมบัญชาการทหารบกนครสวรรค์ได้เปลี่ยนนามหน่วยมาเป็นกองพลที่หกและจังหวัดทหารบกนครสวรรค์ตามลำดับและในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก็ได้มีการเปลี่ยนนามหน่วยเป็นมณฑลทหารบกที่สี่และย้ายที่ตั้งมาอยู่ณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นที่ตั้งมาจนถึงปัจจุบันนี้และล่าสุดของนามหน่วยก็คือมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดซึ่งประกาศใช้ตามคำสั่งกองทัพบกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านหน่วยงานสังกัดกระทรวงกลาโหมขอแนะนำหน่วยให้ทุกท่านทราบโดยมีรายละเอียดดังนี้หน่วยงานสังกัดกระทรวงกลาโหมในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์มีทั้งสิ้น สิบสอง หน่วยเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมจำนวนหนึ่งหน่วยหน่วยงานในสังกัดกองทัพบกจำนวนสิบหน่วยและหน่วยงานสังกัดกองทัพอากาศจำนวนหนึ่งหน่วยโรงงานวัตถุระเบิดทหารเป็นหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตั้งอยู่ที่ตำบลบางปาบอำเภอพยุหคีรีมีภารกิจในการผลิตวัตถุระเบิดและกระสุนวิจัยและพัฒนาเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้ให้แก่ส่วนราชการกระทรวงกลาโหมส่วนราชการอื่นและเอกชนทั้งภายในและภายนอกประเทศปัจจุบันมีพลตรีศักดิ์วุฒิวงศ์วานิชเป็นผู้อำนวยการโรงงานวัตถุระเบิดทหาร มณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่สามตั้งอยู่ภายในค่ายจิรประวัติมีภารกิจในการบังคับบัญชากำลังประจำถิ่นของกองทัพบกตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนดรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตพื้นที่รวมทั้งการศาลทหารการคดีการช่วยดำเนินการคุ้มครองพยานในคดีอาญาและการเรือนจำดำเนินการสัสดีการเกณฑ์ช่วยราชการทหารและการระดมสรรพกำลังในเขตพื้นที่สนับสนุนหน่วยทหารที่อยู่ในเขตพื้นที่ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การต่อสู้เบ็ดเสร็จเพื่อรักษาความสงบภายในและการป้องกันประเทศสนับสนุนภารกิจของรัฐในการช่วยเหลือประชาชนและสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่การรักษาความมั่นคงภายในของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดที่อยู่ในเขตพื้นที่ปัจจุบันมีพลตรีอดุลชมเย็นเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติเป็นหน่วยขึ้นตรงของมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินอำเภอเมืองเป็นหนึ่งในสามสิบเจ็ดโรงพยาบาลของกองทัพบกเป็นโรงพยาบาลทุติยภูมิระดับต้นขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงเปิดให้บริการเจ็ดสิบสามเตียงมีภารกิจให้บริการสุขภาพแบบองค์รวมแก่กำลังพลทหารครอบครัวทหารและประชาชนทั่วไปอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพโดยการพัฒนาด้านการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคอย่างยั่งยืนรวมถึงดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และจุดเน้นกรมแพทย์ทหารบกปัจจุบันมีพันเอกสมินบุญลิขิตเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด เป็นหน่วยขึ้นตรงของมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ตั้งอยู่ภายในค่ายจิรประวัติ มีภารกิจในการอำนวยการ ประสานงาน และดำเนินการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้า ในวิชาทั่วไป วิชาทหารราบ วิชาทหารม้า วิชาทหารปืนใหญ่ วิชาทหารช่าง วิชาทหารสื่อสาร วิชาอาวุธ และวิชาสงครามพิเศษ และหลักสูตรอื่นๆ ได้ตามที่ได้รับมอบหมาย จำนวน เก้าพัน นายต่อปี ปัจจุบันมีพันเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงศ์ เป็นผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร กรมทหารราบที่สี่ เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองพลทหารราบที่สี่ กองทัพภาคที่สาม ตั้งอยู่ภายในค่ายจิรประวัติ เป็นหน่วยทหารที่จะตั้งและทำการรบเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติในสงครามอินโดจีน สงครามมหาเอเชียบูรพา และการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่รอยต่อจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเลย จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมทั้งพื้นที่เขาค้อและเขาย่า จังหวัดเพชรบูรณ์ มีภารกิจในการเตรียมกำลังป้องกันประเทศ จัดตั้งเป็นหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดน พื้นที่จังหวัดตาก และปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือประชาชน ปัจจุบันมีพันเอกประสานเห็นประเสริฐ เป็นผู้บังคับการกรมทหารราบที่สี่ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สี่ เป็นหน่วยขึ้นตรงของกรมทหารราบที่สี่ กองพลทหารราบที่สี่ ตั้งอยู่ภายในค่ายเจรประวัติ มีภารกิจในการเตรียมกำลังเพื่อพร้อมปฏิบัติภารกิจตามที่ผู้บัญชาสั่ง ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดตาก การปฏิบัติในชุดพัฒนามวลชนสัมพันธ์ การปฏิบัติในชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ขุนอาสา สามศูนย์หก และการจัดกองร้อยช่วยเหลือประชาชนในยามที่ประสบภัย ปัจจุบันมีพันโทองอาจสัมพันธ์ เป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สี่ เป็นหน่วยขึ้นตรงของกรมทหารราบที่สี่ กองพลทหารราบที่สี่ตั้งอยู่ภายในค่ายจิรประวัติ มีภารกิจด้านการเตรียมกำลังของหน่วย ดำเนินการภายใต้ขอบเขตการเตรียมกำลังของกองทัพบก ที่ระบุไว้ในแผนพัฒนากองทัพบก ดำเนินการเตรียมกำลังกองร้อยเฉพาะกิจจำนวน สาม กองร้อย ในการป้องกันชายแดน การช่วยเหลือประชาชน และการรักษาความสงบเรียบร้อย และการจัดเตรียมหน่วยทหารขนาดเล็กจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการ จัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารราบ ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนในพื้นที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก และหนึ่งหมวดสกัดกั้น ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ปัจจุบันมีพันโทกฤษณะน้ำแก้วเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่ กรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ เป็นหน่วยขึ้นตรงของกรมทหารปืนใหญ่ที่สี่ กองพลทหารราบที่สี่ ตั้งอยู่ภายในค่ายจิรประวัติ มีภารกิจในการยิงสนับสนุนแก่หน่วยกำลังรบ ดำเนินกลยุทธ์ด้วยการยิงทำลาย ยิงตัดลอนกำลัง และยิงข่มด้วยปืนใหญ่ประเภทลำกล้องต่อเป้าหมายต่างๆที่ขัดขวางความสำเร็จในภารกิจของหน่วย ดำเนินกลยุทธ์ ปัจจุบันมีพันโททรงสิทธิ์รอดสการเป็นผู้บังคับกองพัน กองพันฐานช่างที่สี่ กองพลฐานราบที่สี่ เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองพลฐานราบที่สี่ กองทัพภาคที่สาม ตั้งอยู่ภายในค่ายจิรประวัติ มีภารกิจอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนที่ของฝ่ายเรา ขัดขวางการเคลื่อนที่ของข้าศึก การช่วยให้อยู่รอดในสนามรบ การปฏิบัติงานช่างทั่วไป เพื่อให้การสนับสนุนทางการช่างแก่หน่วยดำเนินกลยุทธ์ และการแผนที่สนาม นอกจากนี้ยังให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ต่างๆ ปัจจุบันมีพันโทสาธิตหานจันทร์เป็นผู้บังคับกองพัน คลังแสงที่สาม กองคลังแสงกรมสรรพาวุธทหารบก เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองคลังแสงกรมสรรพาวุธทหารบก ตั้งอยู่ที่ตำบลบางปราบ อำเภอพยุหคีรี มีภารกิจเบิกรับ เก็บรักษาควบคุม แจกจ่าย จำหน่าย ซ่อมบำรุง และทำลายยุทโธปกรณ์ สายสรรพาวุธประเภทห้า และสนับสนุนหน่วยตามที่ได้รับมอบหมาย ดำเนินการในเรื่องการรักษาการ การรักษาความสงบเรียบร้อย การรักษาความปลอดภัยให้กับผู้บัญชา และอาคารสถานที่ของทางราชการ รวมทั้งการบริการแรงงาน และบริการอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย รวมทั้งการบันทึกและรายงานสถิติผลงานตามหน้าที่ ปัจจุบันมีพันเอกสวรุตสุภเวชเป็นหัวหน้าคลังแสงที่สาม แผนกอาหารสัตว์กองการสัตว์และเกษตรกรรมที่สาม กรมการสัตว์ทหารบก เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่สาม กรมการสัตว์ทหารบก ตั้งอยู่ที่ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมือง มีภารกิจในการดำเนินการผลิตพืชอาหารสัตว์ สนับสนุนหน่วยใช้ในกองทัพบก บันทึกและรายงานสถิติผลงานตามหน้าที่ ปัจจุบันมีพันโทประสิทธิ์มูลเครือคำเป็นหัวหน้าแผนก กองบินสี่เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพอากาศ ตั้งอยู่ที่อำเภอตาคลี มีภารกิจในการเตรียมกำลังพร้อมรบ และสนับสนุนการปฏิบัติการทางอากาศ และการปฏิบัติการใช้กำลังตามอำนาจหน้าที่ของกองทัพอากาศ โดยมีกิจกรรมหลักได้แก่ การปฏิบัติการบิน การป้องกันที่ตั้งทางทหาร การซ่อมบำรุงอากาศยาน ระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ และสัมภวุธ รวมทั้งการสนับสนุนการบิน ในส่วนของกิจกรรมสนับสนุนได้แก่การบริหารทั่วไป การปฏิบัติงานด้านธุรการ สารบัญ การส่งกำลังบำรุง การเงิน งบประมาณ และสวัสดิการ การรักษาความปลอดภัย และควบคุมการปฏิบัติตามระเบียบ ปัจจุบันมีนาวาอากาศเอก เนาวมรัตน์ ประพัฒน์ทอง เป็นผู้บังคับการกองบินสี่ หน่วยงานสังกัดกระทรวงกลาโหม ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง